โอ้โห เป็นไงครับ ได้ยินเสียงไหม สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ยังอยู่ที่เมนู หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ท้าทายผมมาก คือคิดมานานว่ามันจะทำได้หรือเปล่า นั่นก็คือ หมูกรอบนั่นเอง <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาลองดูวิธีการทำกันนะ ส่วนผสมหรือว่าขั้นตอนเราต้องทำอะไรบ้างนะ อันนี้หมูสามชั้นนะ ซื้อมา อันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะ ล้างก่อนเนาะ ล้างกับเกลือก่อน นะครับ คงจะทำไม่หมดหรอกว่าเพราะเพราะว่าหม้อทอดมัน น่าจะเล็กกว่าหมู ประมาณนี้ ขยำให้เข้ากันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำเปล่ากัน คือที่เขาขายกันเนี่ยมันแพงแพงเนาะ เราลองมาดูว่า หมูประมาณเนี้ยนะครับ มันจะ อ่า ได้เยอะขนาดไหน แต่ว่าผมอาจจะทำไม่หมด อาจจะแบ่งเป็นสามท่อน แล้วก็ทำแค่สองท่อนก็พอ อันนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะหั่นก่อน ฮะ ผมจะเอาแค่ หั่นเป็นสามท่อนก่อนเนาะ ครับ อันนี้ท่อนหนึ่ง อ่ะ อันนี้ ยังไม่เอานะ เอาแค่สองท่อนนี่ผมคิดว่าเยอะละ เดี๋ยวเราจะเอาหนังหมูเนี่ยไปต้มก่อนสักยี่สิบนาทีนะครับ วันนี้ใช้เตาไฟฟ้าต้มแล้วกันนะครับ น้ำที่ต้มหมูเนี่ยเราก็จะใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ ใส่อีกหน่อยแล้วกันนะ สักสองช้อนชา น้ำในกระทะเริ่มเดือดแล้วครับ ผมก็จะเอา หมูที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะ ใส่ไป เอาเอาด้านหนังมันลงก่อนนะครับ นี่อีกชิ้นหนึ่ง จะต้มทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณสักสิบห้านาที เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผ่านไปห้านาที ผมรู้สึกว่าหมูมันจะเริ่ม หดตัวแล้วนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆก่อนเนาะ รอสิบห้านาที รออีกสักสิบนาทีเดี๋ยวมาดู อันนี้ยี่สิบนาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะ เราต้องพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ ต้มอีกประมาณสักห้านาที เห็นไหมด้านนี้สุกละ ต้มต่ออีกประมาณสักห้านาทีนะครับ อ่ะห้านาที ได้แล้วครับ อันนี้เมื่อกี้ ด้านนี้เราต้มยี่สิบนาทีนะ แต่ด้านนี้เราต้มห้านาที นะครับ หาตัวช่วยนะครับ มันร้อน พอได้มาอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ นี่เลยสองทีแปดรู ช้อนส้อมทิ่มก่อน จิ้มไม่ทั่วเลยครับ ยิ่งทั่วยิ่งดีนะ เพราะเราต้องใช้ น้ำส้มกับเกลือทาด้วยนะฮะ ที่จริงเอามือจับก็ได้นะ แต่ว่า <laughs> มันร้อนอยู่ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะทิ่มง่ายมากเลย แสดงว่ามันสุกได้ที่ละ อันนี้อีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะบั้งจะบั้งเหมือนร้านนะเนาะอันนี้มีขนนิดหน่อย อืมไม่ร้อนไม่ร้อนละนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน อืมง่ายมาก ไม่ต้องให้มันขาดนะประมาณนี้ นะครับอืม อืมประมาณนี้ อันนี้เอาแนวไหนดีอะแนวนี้แล้วกัน น่ากินนะครับ กินเลยก็ได้นะเนี่ย อ่ะได้อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวขอ เอาจานแป๊บหนึ่งนะครับเราจะเอาน้ำ เอาน้ำใส่ก่อน ได้มาแล้วนะครับ น้ำเนี่ยนะฮะเราจะใส่เกลือ ผมจะใส่ประมาณสัก ช้อนชาหนึ่งก็พอ ต่อไปก็น้ำส้มสายชูนะครับ ประมาณสองช้อน เราจะเอาหนังหมูที่เราต้มเมื่อกี้นะ นะครับ ทาเข้าไปหน่อยๆน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันท่วมไม่ถึงข้างใน ทาร่องมันแล้วกันเพราะว่าเราก็ต้องวางแช่ไว้อยู่ดี แช่ไว้ประมาณสักห้านาที อันนี้ทาข้างในร่องก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องวางหนังมันอยู่แล้ว ข้างๆด้วยนะครับ มันร้อนอยู่นะเนี่ย แช่ไว้ห้านาทีนะก่อนที่เราจะเอาไปใส่เตา ไม่ใช่เตาเขาเรียกอะไรอะ หม้อทอดไร้น้ำมันฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่หม้อทอดกัน อันนี้ผมแช่มาประมาณห้านาทีแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ ผมเอาน้ำมันออกก่อนนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรละ เอาหม้อทอดมานะครับ ใส่ในหม้อเลย เอาด้านหนังขึ้นก่อนนะครับ อืม หม้อทอดแล้วน้ำมันนะครับ Haier สองจุดห้า ลิตร เนี่ยมันเต็มพอดี คือหมูเนี่ยซื้อมาหนึ่งร้อยหกสิบบาท แต่ว่าเอามาเนี่ยประมาณร้อยหนึ่ง เก็บไว้ในตู้เย็นอีกประมาณสักหกสิบบาท เพราะว่ามันใส่ไม่หมด แต่ถ้าอีกชิ้นหนึ่งก็ยังได้อยู่นะผมว่า แต่เอาประมาณนี้แหละ สายสามชั้นมีผมคนเดียว <laughs> คนที่บ้านไม่ฮิตเท่าไหร่ แต่ผมนี่ชอบชอบ ครับ อ่ะ อันนี้เราก็จะ ใส่เข้าไปในหม้อทอดเลยนะครับ ตั้งอุณหภูมิที่ สองร้อย องศาไปเลย แล้วก็เวลา อ่า สามสิบห้า นาทีนะ ตั้งไว้ สามสิบห้า นาทีก่อน ใครจะประมาณสัก ยี่สิบ นาทีมาเช็คก่อนก็ได้ แต่ผมตั้งไว้ สามสิบห้า นาทีนะครับ หม้อเมื่อกี้เด้งแล้วนะครับ ใช้เวลา สามสิบห้า นาทีที่ สองร้อย องศานะ เรามาดูหมูกรอบ ทำพร้อมๆกันเลยครับ อื้อหือ โอ้โห เป็นไงครับ ได้ยินเสียงไหม ใช้ได้เลย เดี๋ยวนะ ผมขอ ดูว่าด้านหลังมันสุกหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สุกเราก็จะต้องเอาอีกห้านาที โอ้โห อือหือ ดูน้ำมัน น้ำมันเยอะมาก ที่จริงอันเล็กนี่ก็สุกแล้วนะเนี่ย นะครับ แต่ว่าอันใหญ่นี่เดี๋ยวขออีกสักห้านาที อ่ะ ผมจะตั้ง ด้านที่มันเป็นเนื้ออีกสักห้านาทีนะครับ มาแล้วครับ หมูกรอบของผม อื้อหือ อันนี้หม้อทอดไร้น้ำมันราคา หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทนะ พันกลางๆ ทำได้ขนาดนี้นะครับ เมื่อกี้ไปโฮมโปรเครื่องละหมื่นก็มี <laughs> เดี๋ยวผมขอ ยกอันนี้ออกก่อน เนี่ยมันก็แยกกระทะได้อย่างนี้ใช่ไหม จะให้ดูน้ำมันข้างในที่มันเอาออกมาครับ ทำไม เราถึงต้องใช้ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ทำไมเราถึงต้องใช้หม้อทอดไร้น้ำมันดูสิ อันนี้หมูหมูกรอบสองชิ้นนะ มันทำให้น้ำมันออกมาได้ขนาดนี้ เห็นไหมครับอันนี้คือน้ำมันหมูนะ น้ำมันหมูล้วนๆเลยอ่ะ ไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาดูว่า มันกรอบขนาดไหน อืม เนื้อก็สุกนะครับ กรอบแน่นอน <laughs> เตรียมน้ำจิ้มได้เลยครับ แต่มีดผมไม่คมเลยแหละ โอ้ยแข็งด้วย เนี่ยนะครับแข็ง แต่ถ้ามีดคมๆมันก็เข้านะ เดี๋ยวเราขอขอลองชิม อืม โอเคก็ประมาณนี้แหละครับมันสุกหมดละ นะ อันนี้ต้องใช้มีดคมๆหั่น สรุปว่ามันทำได้นะทำได้ดีด้วยแหละครับเนี่ยใช้แค่ประมาณสามสิบห้านาทีที่สองร้อยองศา นะ รอดูเมนูต่อไปนะครับหมูสามชั้นผ่านไปละ สายหมูสายหมูขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ